ค่ะถ้าเราจะจัดกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะเราจะต้องคำนึงถึงองค์ประกอบ3ด้านด้วยกันนะคะองค์ประกอบแรกก็เป็นองค์ประกอบด้านกิจกรรมนะคะซึ่งองค์ประกอบนี้ก็จะมีประเด็นย่อยๆอยู่4ประเด็นด้วยกันก็คือต้องมีเอกลักษณ์รักษาวัฒนธรรมสร้างการมีส่วนร่วมแล้วก็ส่งเสริมให้ความรู้อีกองค์ประกอบหนึ่งก็คือองค์ประกอบด้านสถานที่นะคะซึ่งสถานที่นั้นเนี่ยต้องเป็นสิ่งดึงดูดใจนะคะมีสิ่งอำนวยความสะดวกเอื้อต่อนักท่องเที่ยวแล้วก็ในเรื่องของการเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวนะคะอีกอันนึงก็เป็นองค์ประกอบด้านการดำเนินงานนะคะซึ่งตรงนี้เราก็ยึดหลัก 4M นะคะก็คือดูที่คนดูที่เงินดูที่วัสดุอุปกรณ์แล้วก็วิธีการทีนี้เราจะมาดูกันในรายละเอียดของแต่ละประเด็นนะคะว่าแต่ละประเด็นนั้นเนี่ยมีองค์ประกอบย่อยอะไรนะคะในส่วนขององค์ประกอบด้านกิจกรรมนะคะที่เราพูดถึงก็คือมีเอกลักษณ์รักษาวัฒนธรรมสร้างการมีส่วนร่วมส่งเสริมให้ความรู้นะคะตรงนี้เนี่ยนะคะก็คือในแง่ของการมีเอกลักษณ์นะคะ กิจกรรมที่มีเอกลักษณ์นั้นเนี่ยนะคะจะต้องเป็นกิจกรรมที่แสดงถึงความโดดเด่นนะคะแล้วก็ เฉพาะในเรื่องของด้านการเกษตรหรือว่าของตัวเกษตรกรเองนะคะอย่างเช่นเกษตรกรนั้นเนี่ยนะคะอาจจะมีความสามารถหรือว่ามีคุณสมบัติพิเศษมีความเก่งในเรื่องของการทำนาทำไร่ทำสวนนะคะมีลักษณะพิเศษเฉพาะตัวนะคะขณะเดียวกันนั้นเนี่ยนะคะขั้นตอนการผลิตนะคะก็มีความเหมาะสมแล้วก็สามารถนำเสนอได้อย่างน่าภาคภูมิใจนะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นที่เราเรียกกันว่าปราชญ์ชาวบ้านทั่วๆไปนะคะก็คือตัวเกษตรกรนั้นเนี่ยมีความรู้ความสามารถเฉพาะตัวนะคะอีกอันนึงก็คือองค์ประกอบด้านกิจกรรมที่เป็นเรื่องของการรักษาวัฒนธรรมด้าน การเกษตรนะคะอันนี้เรามองในแง่ของ วิถีการดำรงชีวิตของเกษตรกรนะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นวิถีการดำรงชีวิตที่มีการสืบทอดต่อๆกันมานะคะก็จะแสดงถึงความงอกงามความเจริญงอกงามความเป็นเอกลักษณ์หรือว่าความเป็นอันหนึ่งอันเดียวอย่างเช่นพิธีแรกนาขวัญนะคะพิธีการสู่ขวัญข้าวนะคะอันนี้ก็จะสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของเกษตรกร นะคะในการที่จะ ทำการเกษตรที่สืบทอดต่อกันมานะคะองค์ประกอบด้านกิจกรรมอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการสร้างการมีส่วนร่วมนะคะการมีส่วนร่วมในที่นี้นะคะก็คือการมีส่วนร่วมในกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะก็คือเน้นที่กระบวนการให้บุคคลหรือว่าภาคส่วนต่างๆได้เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมตั้งแต่การวิเคราะห์ข้อมูลการวางแผนนะคะการดำเนินกิจกรรมการรับผลประโยชน์การประเมินผลซึ่งอาจจะต้องใช้วิธีการที่เหมาะสมในการดำเนินกิจกรรม อย่างไรก็ตามต้องสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการท่องเที่ยว เชิงเกษตรนะคะ องค์ประกอบด้านกิจกรรมอีกอันก็คือส่งเสริมการให้ความรู้นะคะ อันนี้เราก็มองความรู้ด้านการเกษตร ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นองค์ความรู้ที่เกษตรกรสร้างขึ้นมานะคะ หรือผลิตขึ้นมาเอง อาจจะเป็นความรู้ที่เป็นความคิด ความเชื่อ ความจริงต่างๆ สื่อสารผ่านภาษานะคะ หรือว่าผ่านเครื่องหมายหรือสื่อต่างๆนะคะ โดยมีเป้าหมายหรือว่าวัตถุประสงค์ในการบรรลุกิจกรรมของเกษตรกรแต่ละรายนะคะ อันนี้ก็เป็นคุณลักษณะที่สำคัญของกิจกรรมนะคะ เพราะว่าการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนั้นเนี่ยจะเน้นการส่งเสริมให้ความรู้ด้านการเกษตรนะคะ องค์ประกอบด้านสถานที่นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของสิ่งดึงดูดใจ สิ่งอำนวยความสะดวก แล้วก็การเข้าถึงนะคะ สิ่งดึงดูดใจนั้นเนี่ยนะคะ จะเป็นปัจจัยที่สำคัญที่จะกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวนั้นเนี่ยนะคะ มาเยี่ยมชมฟาร์มของเกษตรกรนะคะ ซึ่งก็จะเป็น ส่วนหนึ่งที่นักท่องเที่ยวนั้นเนี่ยนะคะอาจจะมีความสนใจเป็นพิเศษนะคะในสิ่งดึงดูดใจของเกษตรกรที่เกษตรกรอาจจะสร้างขึ้นหรือว่าเป็นสิ่งดึงดูดใจที่เป็นไปตามธรรมชาตินะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกอันนี้เรามองในแง่ของสถานที่นะคะ อย่างเช่นระบบแสงสว่าง ระบบน้ำสะอาด ระบบขนส่ง ระบบห้องน้ำนะคะ ในการจัดกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนั้นเนี่ยสิ่งอำนวยความสะดวกจะมีผลอย่างยิ่งต่อ นักท่องเที่ยวนะคะ การเข้าถึงอันนี้เรามองในแง่ของการที่นักท่องเที่ยวนั้นเนี่ยสามารถเดินทางเข้าไปสู่แหล่งท่องเที่ยวได้นะคะอย่างสะดวกสบายนะคะ อาจจะมีการกำหนดเส้นทางการเดินทางนะคะ การเดินทางโดย เท้าบางทีอาจจะมีสัตว์พาหนะใช้ยานพาหนะอย่างเช่นรถแทรกเตอร์นะคะ รถลากจูงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการที่จะเอื้ออำนวยให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวได้อย่างสะดวกนะคะ องค์ประกอบอันสุดท้ายก็คือองค์ประกอบด้านการดำเนินงาน อันนี้เราก็จะมองอยู่ 4 ตัวด้วยกันก็คือคนเงินวัสดุอุปกรณ์แล้วก็วิธีการนะคะ ก็เรายึดหลัก CM นะคะ ก็คือ ใครบ้างนะคะ คนก็คือใครบ้างที่จะร่วมในกิจกรรมการท่องเที่ยวของเรา ส่วนเงินนั้นเนี่ยนะคะ เราต้องมีค่าใช้จ่ายในการลงทุนในการจัดการ การตอบแทนบุคลากรนะคะ รวมทั้งเงินจากการท่องเที่ยว ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นงบประมาณที่เราต้องคำนึงถึงนะคะ วัสดุอุปกรณ์ก็เช่นเดียวกันนะคะ วัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรมนะคะ อาจจะเป็นวัสดุอุปกรณ์ที่มีอยู่ในฟาร์ม หรือว่าวัสดุอุปกรณ์ที่เราต้องหาขึ้นมาใหม่ สุดท้ายก็เป็นเรื่องของวิธีการนะคะ ก็เป็นองค์ประกอบที่ต้องมาพิจารณา ในการดำเนินงานว่าจะจัดองค์ประกอบทั้ง 3 อย่างอย่างไรนะคะ วิธีการก็จะมีส่วนสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้น ในเรื่องของการจัดการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนั้นเนี่ยนะคะ องค์ประกอบต่างๆเหล่านี้นะคะ ทั้งในแง่ของกิจกรรมการท่องเที่ยว ในแง่ของการ ดำเนินงาน ในแง่ของสถานที่ก็จะเป็นองค์ประกอบที่ เราจะต้องคำนึงถึงในการจัดการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะ